บริษัท SIAM GAS แอนด์ปิโตรเคมิคอลจำกัดมหาชนค่ะผู้จัดจำหน่ายแก๊สภายใต้แบรนด์สยามแก๊สและยูโรแก๊สนะคะก็วันนี้ก็เอามาให้ดูนะคะเป็นตัวอย่างให้เลือกหลากหลายสายเลยเช่นเดียวกันนะคะ
ตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ก็มีอะไรก็ถามได้เต็มที่เพราะตั้งใจมาสอนให้เต็มที่อยู่แล้วนะครับ
เชฟโน้ตนะคะ สอนเทคนิคการทำรายการอาหารทั้ง 4 อย่างเลย โดยที่ไม่กักนะคะ คือให้ความรู้เต็มที่อาหารเขาอร่อยปูไข่ดองอร่อยมาก ที่เด็ดสุดคือตับทอดกระเทียมนะคะ กินที่ไหนก็ไม่เหมือนที่นี่นะคะ รสชาติมันนุ่มและหวาน ก็ขอแนะนำเพื่อนๆที่จะมาเรียนนะคะ ให้มาเรียนกับสยามแก๊สนะคะ เด็ดและดีมากค่ะ
วันนี้ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนคอร์สทำอาหารของสยามแก๊สนะครับผมก็ได้ความรู้แล้วก็ได้เทคนิคการเก็บพวกอาหารสดได้ความรู้มากๆแล้วก็กลับไปใช้ประโยชน์ที่บ้านได้ด้วยวันนี้ก็มาเรียนทำอาหารกับเชฟโน้ตด้วยครับแล้วก็ได้เจอตัวจริงด้วยวันนี้รู้สึกสนุกมากๆแล้วก็เชฟกันเองแล้วก็ความรู้ของเชฟเยอะมาก เทคนิคการเก็บอาหารแล้วก็สูตรการทำอาหารวันนี้ถือว่าเยี่ยมมากเลยครับผมขอขอบคุณสยามแก๊สด้วยครับที่เปิดโอกาสวันนี้ให้ได้มาเรียนอยากให้เชิญมาเรียนกันครับ
ขอบคุณสำหรับกิจกรรมดีๆ จากสยามแก๊สนะครับ นอกจากได้ความรู้แล้วก็เทคนิคมากมายนะครับ สิ่งหนึ่งที่กิจกรรมนี้คุ้มมากเลยก็คือ ได้มีโอกาสกินฝีมือของเชฟจริง ๆ ซึ่งจากตอนแรกมีสอนแค่ 4 เมนูเชฟเพิ่มให้อีก 4 เมนูเป็น 8 เรียกว่าเหมือนมากินโต๊ะจีนแบบคุณภาพพรีเมียมอย่างดีเลยครับ สุดยอดมากครับ